เวลาเรามีคนคุยเนี่ยครับแล้วเขาแบบว่าตอบช้าหรือว่าหายไปเนี่ยคุณคิดว่าคนส่วนมากทำยังไงกันครับผมเชื่อครับว่าหลายๆคนครับก็มักที่จะแบบว่าทักเขาซ้ำไปว่าแบบหายไปเลยนะไม่ตอบเลยนะหรือว่าจะเป็นแบบว่าพยายามหาเรื่องคุยที่จะให้เขาแบบว่ากลับมาตอบเราหรือถึงขั้นหนักขึ้นอีกอาจจะเป็นแบบว่าถึงขั้นโทรจิกเลยเพื่อให้เขาแบบว่ากลับมาคุยกับเราหลายคนมักจะทำแบบนี้ครับเพราะไม่สามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกตัวเองได้จริงๆแล้วเนี่ยครับผมเข้าใจครับว่าคนที่ทำแบบนี้จุดประสงค์คือเราต้องการให้เขาเนี่ยกลับมาคุยกับเราถูกไหมแต่ว่าผลสุดท้ายที่ทุกคนได้รับก็คืออะไรคือการที่เขายิ่งวิ่งหนีห่างออกไปจากเรามากขึ้นเรื่อยๆยิ่งเราทักเขายิ่งเราตื้อเขามันยิ่งทำให้เขาเนี่ยยิ่งหายไปจากเราถ้าหากว่าใครเจอแบบนี้คุณสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะว่าคุณกำลังเจอแบบนี้อยู่ผมจะบอกแบบนี้ครับว่าเวลาคุณเจอสถานการณ์แบบนี้ครับที่ว่าคนคุยของคุณเนี่ยเขาหายไปจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณควรทำเนี่ยไม่ใช่ควรจะไปตื้อเขานะสิ่งที่คุณควรทำที่แท้จริงคือคุณควรจะมานั่งดูสาเหตุก่อนว่าเฮ้ยที่เขาหายไปเนี่ยบางทีเนี่ยเขาอาจจะยุ่งอยู่หรือเขาอาจจะยังไม่สะดวกคุยตอนนี้เพราะว่าเขาทำงานอยู่ช้อปปิ้งอยู่เดินห้างกับแม่อยู่ช่วยแม่ยกของอยู่หรืออะไรแบบนี้มันก็อาจจะเป็นไปด้วยเหตุผลแบบนั้นเขาถึงไม่ได้ตอบคุณหรือบางทีอาจจะถึงขั้นที่ว่าเขายังไม่อยากคุยกับคุณตอนนี้ในความหมายที่ผมหมายถึงว่าเขายังไม่อยากถึงขั้นเป็นคนที่ต้องมานั่งคุยกับคุณตลอดเวลาเอาง่ายๆว่าเขายังไม่อินกับคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะพยายามทำให้คนที่เขาไม่อินกับคุณมาตอบคุณทีๆเหมือนในตอนที่คุณกำลังอินกับเขาอันนี้มันจะเป็นเรื่องที่ยากมากและมันจะทำให้เขาอึดอัดนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการที่คุณยิ่งทักตื้อไปทักซ้ำไปเขาถึงยิ่งหายไปจากคุณเพราะว่าเขารู้สึกอึดอัดตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่ทันรู้สึกอะไรกับคุณเลยเขากลับเจอสถานการณ์เหล่านี้แล้วเพราะฉะนั้นนะครับถ้าหากว่าใครอยากแก้เกมนี้นะครับทำตาม step นี้เลยครับ step ที่1ครับก็คือคุณต้องอย่าไปเร่งเขาครับและต้องให้ space เขาคุณต้องเข้าใจแบบนี้ครับว่าคนเราเนี่ยให้ความสำคัญกับบางสิ่งแตกต่างกันไปครับณตอนนี้คุณอินกับเขาคุณให้ความสำคัญกับเขาแต่ณตอนนี้เขาอาจจะอินอยู่กับอย่างอื่นซึ่งอาจจะเป็นดูซีรีส์ช้อปปิ้งอยู่กับเพื่อนทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่นี่คือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องเข้าใจและคุณต้องให้ space เขาครับกับการที่เขาจะทำสิ่งที่เขารู้สึกอินซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้ถ้ามันยังไม่ใช่คุณมันไม่ได้แปลว่าวันหน้ามันจะไม่ใช่คุณเพราะฉะนั้นการที่คุณไม่เร่งแล้วให้ space เขาแล้วค่อยๆทำคะแนนไปในช่วงเวลาที่มันใช่ในจังหวะที่มันใช่สิ่งนี้มันจะทำให้ความรู้สึกดีๆความประทับใจของเขาเนี่ยมันค่อยๆเพิ่มขึ้นมาและเมื่อถึงจุดหนึ่งที่เขาเห็นความสำคัญของคุณอยู่ในลำดับต้นๆในชีวิตเขานั่นคือช่วงเวลาที่เขาจะตอบคุณเร็วครับโดยอัตโนมัติต่อมา step ที่2ครับคือคุณต้องทำให้บรรยากาศมันดีเสมอครับในระหว่างที่คุณคุยกับใครสักคนหนึ่งอะถ้าคุณอยากให้บรรยากาศมันดีคุณจำเป็นต้องไม่ทำให้มันเกิดความขุ่นมัวในบทสนทนาเพราะฉะนั้นคุณจะไม่สามารถทำให้บรรยากาศมันดีได้เลยถ้าหากว่าคุณพยายามจะไปเร่งเขาไปตื้อเขาพยายามจะคุยกับเขาบรรยากาศมันดีได้มันต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณคุยแต่เรื่องสนุกคุยแต่เรื่องที่เขาชอบหรือว่าแม้กระทั่งตอนที่คุณได้เจอเขาคุณทำให้การเจอกันอะมันเป็นบรรยากาศที่ดีคุยเรื่องทั่วไปไม่จำเป็นต้องโฟกัสกันและกันมากคุณอาจจะเจอเขาในช่วงเวลาที่วันนี้เรามาเจอกันที่บริษัทวันนี้เรามาเจอกันที่กลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้ไม่จำเป็นต้องถึงขั้นไปเดทกัน2คนนะครับแค่มาเจอกันในสถานการณ์ที่โอเคเราสามารถมีเรื่องคุยกันได้เจอหน้ายิ้มให้กันหัวเราะให้กันได้นี่ก็คือการสร้างบรรยากาศดีๆระหว่างทางแล้วครับในช่วงแรกๆเราโฟกัสกับการทำเรื่องแค่นี้ครับคือการทำให้บรรยากาศมันดีตลอดเวลา ผมจะบอกให้นะครับว่าจริงๆแล้วหลายๆครั้งอ่ะไอความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่านี่คือเพื่อนอ่ะพอเราสะสมความรู้สึกดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วอ่ะคุณเชื่อไหมมันจะกลายเป็นความรู้สึกอินรู้สึกรักรู้สึกชอบไปได้ในหลายครั้งตราบใดที่ถ้าหากว่าคุณยังไม่ได้ทำมันพังในตอนที่คุณพยายามไปตื้อเขาเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือคุณต้องอย่าทำให้มันอึดอัดปล่อยมัน flow ไปตามธรรมชาติจะเจอกันเดือนละครั้งแต่ได้เจอแล้วรู้สึกดีก็ถือว่าพอแล้วไม่จำเป็นต้องไปเร่งว่าต้องเจออาทิตย์ละครั้งต้องโทรหากันอาทิตย์ละ3วันหรืออะไรแบบนี้ไม่จำเป็นในช่วงแรกถ้าคุณทำแบบนี้เขาหนีคุณแน่นอนต่อมา step ที่3ครับก็คือคุณต้อง keep in touch เสมออย่างที่ผมบอกไปว่าไม่จำเป็นต้องคุยต่อเนื่องความสัมพันธ์แบบนี้มันเหมือนเริ่มจากแบบ friend zone ก่อนแล้วก็ขยับไปทีละนิดทีละหน่อยให้เริ่มปั้นจากความรู้สึกดีๆไปเพราะนั้นคุณไม่ต้องไปโฟกัสว่าต้องคุยกันทางไลน์เท่านั้นต้องมีเรื่องคุยกันตลอดเวลาถ้าไม่มีเรื่องคุยก็อาบน้ำยังกินข้าวยังทำอะไรอยู่ไม่จำเป็นครับคุณสามารถคุยกันในไลน์พอไม่มีเรื่องคุยปุ๊บก็จบธุระไปหรือถ้ามีเรื่องคุยก็มาคุยกันต่อหรือบางทีคุณเห็นแชร์โพสต์หนึ่งที่คุณรู้สึกว่ามันน่าสนใจที่จะมาคุยกับเขาคุณก็สามารถแชร์โพสต์นั้นไปให้เขาดูแล้วก็คุยกับเขาใน topic นั้นๆก็ได้เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้อง fix ว่ามันต้องเป็นคนคุยแบบในไลน์เฉพาะอย่างนี้เท่านั้นต้องคอยโทรหากันเท่านั้นการทำแบบนั้นมันไม่เหมาะกับคนที่คุณเพิ่งเริ่มคุยกับเขาแล้วเขายังไม่มีความสนใจตัวคุณและนี่ครับก็คือวิธีครับที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถคุยกับคนที่เขายังไม่มีความสนใจตัวคุณในช่วงแรกได้ดีครับคือการค่อยๆซึมค่อยๆเนียนไปแต่ถ้าหากว่าใครรู้สึกว่าเราอยากให้ตัวเราเนี่ยดึงดูดเขาได้มากกว่านี้ครับจริงๆตอนนี้ผมมีคอร์สที่ชื่อว่า The Magnet ครับ The Magnet เนี่ยแปลว่าแม่เหล็กก็ตรงตามชื่อเลยครับว่าคอร์สเนี้ยจะทำให้คุณมีความน่าดึงดูดเหมือนแม่เหล็กคุณเข้าไปคุยกับใครเขาก็จะรู้สึกประทับใจในตัวคุณหรือว่าคนบางคนที่เขาได้เจอคุณเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากเข้ามารู้จักคุณจากการที่คุณมีความน่าดึงดูดเหมือนแม่เหล็กจากการสร้างโปรไฟล์นี่นะครับนี่คือสิ่งที่คอร์สนี้จะทำให้คุณได้ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับคอร์สนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 5,990 แต่ถ้าหากว่าคุณสมัครในตอนนี้ช่วง Early Bird นะครับซึ่งช่วง Early Bird เนี่ยจะเหลือเวลาอยู่เพียงแค่ประมาณ10วันครับถ้าหากว่าใครสนใจรีบสมัครกันเข้ามาที่ LINE @ชองคาริสหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้ครับ ผมชองคาริสครับ